ไปดูเร็วๆนะครับกรณีการแต่งตั้งพันตำรวจโทณัฐการอันนี้ใครณัฐการ ณัฐการชูสกุลท่านผู้ชม คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับนายประเสริฐจันทรรวงทองซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ได้พูดถึงกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้กล่าวพาดพิงถึงนายประเสริฐขณะดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมว่ามีความเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งนายตำรวจที่ชื่อว่าพันตำรวจโทณัฐการชูสกุล ประเสริฐอธิบายอย่างนี้นะครับบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยผมตรวจสอบกับผู้ที่เกี่ยวข้องในขณะที่ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการไม่มีใครรู้จักกับนายตำรวจชื่อนี้และตลอดเวลาที่ดำรงตำแหน่งอยู่ไม่เคยเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งนายตำรวจที่มียศมีชื่อและนามสกุลตามที่นายอัจฉริยะอ้างเลยรวมทั้งได้ นำข้อมูลที่นายอัจฉริยะพาดพิงทั้งหมดเนี่ยไปตรวจสอบแล้วไม่มีอยู่ในสารระบบโดยเฉพาะเรื่องความเชื่อมโยงต่างๆเชื่อมโยงกันไม่ได้นายอัจฉริยะจะพยายามทุกอย่างเพื่อจะโยงตนและคนในพรรคเพื่อไทยให้เกิดความเสียหายขึ้นมาซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่านายอัจฉริยะกำลังทำอะไรอยู่ เพราะว่าในสถานการณ์ที่พรรคเพื่อไทยและทุกฝ่ายกำลังเรียกร้องให้รัฐบาลภูมิใจไทยปราบปรามสแกมเมอร์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเด็ดขาดแต่การดำเนินการของรัฐบาลยังไม่มีมาตรการใช้ยาแรงและยังไม่ออกมาตอบคำถามเรื่องสินบน สี่สิบ ล้านที่แก๊งสแกมเมอร์เสนอมาให้เพื่อแลกกับการที่รัฐบาลจะไม่ปราบปรามซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลควรจะจัดการอย่างเด็ดขาดและรวดเร็วตามที่สัญญาไว้กับประชาชน ผมก็ยืนยันว่าตอนที่ดำรงตำแหน่งไม่เคยเรียกรับประโยชน์ใดๆและไม่เคยมีใครมาเสนอผลประโยชน์จึงทำให้การปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ต่างๆไม่ต้องเกรงใจใครทั้งสิ้น นี่ขนาดไม่เกรงใจนะครับสมัยที่เป็นรัฐบาลนะท่านผู้ชมครับ
อืม ตอนนี้ก็มีการวันก่อนจำได้ไหมโฆษกรัฐบาลเข้ามาเปรียบเทียบตัวเลข
ดิว ทำไมอะ
ตัวเลขการยึดทรัพย์แก๊งสแกมเมอร์
ตัวเลขอะไร อืม
นะ รัฐบาลอนุทินเนี่ยเดือนกว่าๆยึดทรัพย์ได้เท่าไหร่ สามหมื่นห้าพัน ล้าน
อ่าครับ
แต่ว่าตั้งแต่มกราคม จนถึงกรกฎาคมที่เป็นยุคเพื่อไทยเนี่ยนะ
ครับ สองปีสองปีไปเลยอ่ะเอาสองปีไปเลย
ได้ เอ่อไม่มาเขาเขามีตัวเลขมาเนี่ยแค่พับปีนี้นะ
อ่า
พันหนึ่ง แปดเดือนยึดได้พันกว่าล้าน
อ๋อนึกว่าพันบาทตกใจหมด
พันกว่าล้าน
<laughs> พันกว่าล้านอ่า
เออเราคนรวยต้องนับพูดเป็นล้าน
คือตัวเลขมันก็มีความสำคัญอย่างหนึ่งแต่อย่าลืมว่าตอนที่เพื่อไทยทำเนี่ยนะครับทำไมถึงปล่อยให้
เออ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีอย่างหลิวจงอี้ใช่ไหมฮะ
เออ
อ่าต้องให้เขาเข้ามาทำอะไรต่อมีอะไรบนแผ่นดินไทยนี่คืออะไรครับท่านผู้ชมครับ
ก็เราไม่ทำไง
ก็นี่ไง
เออ
แล้วพูดทำไม <laughs> แล้วพูดทำไมเนี่ยมันมีแผลนะครับแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่คุณนำเสนอออกมาแต่ละเรื่องเนี่ยมันมีแผลทั้งหมดแหละท่านผู้ชมครับก็ดูด้วยความระมัดระวังกันแล้วกัน
อืม